ท่านผู้ชม ภาษีทรัมป์เนี่ยทำให้น้ำตรียอมรับเลยนะ ว่า เป็นเหตุให้จำเป็นต้องเลื่อนกฎหมาย Entertainment Complex ออกไป
ค่ะ
ท่านผู้ชม เป็นการแถลงแบบนายกผมก็เชื่ออย่างนั้นน่ะคือคิดในใจมาเลย คงจะถามคุณพ่อแล้วด้วย ว่าหนูจะลูกจะตัดสินใจอย่างนี้นะ ว่าเลื่อนมันดีกว่า เพราะอะไรเพราะคุณอนุทินเนี่ยเป็นคนบอกเลยนายกคิดมาแล้ว
ใช่ บอกว่า
แล้วมาถึงมาถามความเห็นเท่านั้นเอง
คือคิดว่าท่านนายกมีในใจมาอยู่แล้ว รัฐบาลต้องฟังทุกฝ่ายตามที่ท่านนายกให้สัมภาษณ์นั่นแหละ แล้วก็วันนี้ตอนเช้าก็คือมาคุยกันกับพรรคร่วมอีกทีนึง แต่มีในใจมาก่อนแล้วว่าจะเลื่อน
มุมหนึ่งของนายกก็คือข้อที่หนึ่ง มันมีเรื่องด่วนเกิดขึ้นคือแผ่นดินไหวต่อเนื่องด้วยเรื่องของภาษีทำ
ภาษีทรัมป์
และทำให้มันใหญ่จริงๆมีเหตุจำเป็นจัดลำดับความสำคัญเอา
ค่ะ
Entertainment Complex เลื่อนไปก่อนสมัยหน้าไปว่ากัน และที่ผ่านมารัฐบาลอาจจะชี้แจงได้ไม่ดีพอและถูกบิด ที่ไม่ใช่การประมูล
บิดเบือน
บิดแปลว่าบิดเบือน
ค่ะ
ไปในทำนองว่ามุ่งจะเปิดกาสิโน ทั้งที่จะทำ Entertainment Complex เพื่อปากท้องใช่ไหม
ค่ะ
หมายถึงปากท้องประชาชน
เรื่องกระตุ้นเศรษฐกิจ
กระตุ้นเศรษฐกิจ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เลยตัดสินใจเลื่อน แล้วก็บอก มันมีร่องรอยว่ามันต้องมีไม่ตรงกันน่ะ ท่านนายกถึงบอกไงว่าสไตล์แบบดิฉันนะ ต้องยังไง
สไตล์
ต้องเต็มใจ
คนอื่นเป็นยังไงไม่รู้แต่สำหรับดิฉันก็คือต้องเต็มใจ 100% ก็คือต้องเห็นด้วยแบบเต็มใจ 100% ถึงจะทำงานด้วยกันได้
นี่ผมถึงบอกว่ามันต้องมีร่องรอยที่มันไม่ 100% ไง ถึงแม้คุณอนุทินจะบอกมันผ่านไปแล้ว ก็ครม.ผ่านพรรคภูมิใจไทยก็อยู่ในครม.ก็ผ่านไปแล้ว ใช่ไหม
ใช่คุณอนุทินบอกอย่างนั้นค่ะ
แต่นายกก็ยังบอกมันไม่
<chuckles>
100%
คือท่านบอกสไตล์ของท่านน่ะแบบคนอื่นเอายังไงไม่รู้แต่ของท่านต้องการการเต็มใจ 100%
ถ้าเต็มใจ 100% ชาติหน้าจะได้ไหม นี่วิจารณ์นะในทางการเมืองเนี่ยท่านผู้ชม แต่ถ้าถามคุณพ่อคุณพ่อบอก ดันจริงๆก็ผ่าน แต่ลูก ท่านนายกเนี่ยท่านอยากจะได้อะไรนะเหมือนกันเลย keyword
ต้องการความเต็มใจแบบ 100% ค่ะ
ไปฟังเสียงนายกตอนแถลงก็ได้แล้วเราจะคุยกันต่อเรื่อง Entertainment Complex ฝ่ายค้านว่ายังไง คุณเท้งเมื่อวานที่พูดถึงว่าเป็นการพิสูจน์ได้เห็นว่าไม่สามารถควบคุมเป็นเอกภาพของรัฐร่วมรัฐบาลใช่ไหม
คุมเสียงไม่ได้
ก็เลยต้องตัดสินใจเลื่อนมีเสียงมาไหมจากทางโน้น เอาตอนหลังนะไม่ใช่ตอนแรกไอ้เนี่ยแต่ตอนแรกและข้างๆนี่คืออะไร
ค่ะ น่าจะเป็น
เรื่องนี้จริงๆต้องโยนคำถามกลับไปที่นายกรัฐมนตรีนะครับรวมถึงพรรคเพื่อไทยนะครับ
เอาลงก่อน แล้วกลับมาหรือยังเนี่ยนะ กลับมาหรือยัง
คุณเฮงนะ
เดี๋ยววันนี้มีสภาเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะวันนี้มีสภาพุธพฤหัสน่าจะกลับมาแล้วมั้งคะ
เอาฟังดูท่านนายกตัดสินใจที่บอกเลื่อนไปก่อนค่ะ
วันนี้ก็เมื่อกี้หลังประชุมครม.นะคะก็ได้มีประชุมร่วมกันนะคะของหัวหน้าพรรค ร่วมรัฐบาลนะคะทุกๆพรรคก็ได้คุยกันเรียบร้อยนะคะเราก็เล็งเห็นถึง เรื่องของปัญหาหรือเรื่องของวิกฤตต่างๆที่ประเทศเรากำลังประสบอยู่ตอนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแผ่นดินไหวที่ผ่านมาเรื่องของภาษีเรื่องของอเมริกานะคะเพราะฉะนั้นเรื่องอื่นๆเนี่ยก็คงจะรอได้นะคะส่วนใหญ่ก็คือเห็นตรงกันอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็น ตอนที่เกิดวิกฤตแล้วหรือว่าก่อนหน้านี้นะคะก็ไม่ได้มีเรื่องของการ ไม่เห็นกันไม่เห็นตรงกันหรืออย่างไรก็เดี๋ยวดูว่าในสภายังไงต่อเดี๋ยวจะดูแต่ว่าในเรื่องของการเราอะไรนะคะ ไม่ใช่เราไม่ได้ จะดึงไม่ได้ถอนไม่ได้ดึงกลับมานะคะแต่ว่าแน่นอนว่าระหว่างนี้ก็รับฟังความคิดเห็นได้เรื่อยๆนะคะว่าจะเป็นอะไรยังไงบ้างคงจะต้องมีการชี้แจงให้ชัดเจนยิ่งขึ้นด้วยจริงแล้วภาพของเรื่อง Entertainment Complex เนี่ย ถูกมองเป็นภาพคาสิโนซึ่งอันนั้นไม่ใช่ความตั้งใจของเราเลยนะคะความตั้งใจของเราคือ Entertainment Complex คือ ไปได้หมดลูกเด็กเล็กแดงไปได้หมดใน Entertainment Complex นี้ซึ่งมีทุกอย่างอยู่ในนั้น มันต้องใช้เวลาทำความเข้าใจในเรื่องรายละเอียดนี้ให้ชัดเจนนะคะเพราะอย่างเช่นแบบเราไม่ได้เน้นเรื่องคาสิโนเป็นหลักด้วยซ้ำแต่กลายเป็นว่าความตั้งใจนี้ถูกเรียกว่าเป็นคาสิโนแทน มันกลายเป็นว่าอ้าวแล้วอย่างอื่นที่เราจะสร้าง Entertainment Complex อันยิ่งใหญ่เนี่ยยังไงเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรัฐบาลก็จะรับผิดชอบเรื่องนี้ในการอธิบายในการสื่อสารให้ชัดเจนยิ่งขึ้นว่ามันแปลว่าอะไรกันแน่นะคะเพราะเราไม่ได้คิดว่าอันนี้มันคือการทำคาสิโนถ้าเป็นอย่างนั้น ตั้งแต่แรกพรรคร่วมก็ไม่เห็นด้วยในการแถลงเป็นนโยบายรัฐบาลอยู่แล้วนะคะอันนี้มันเป็นการที่ทำในเรื่องของเม็ดเงินที่จะเข้ามาอย่างยิ่งใหญ่เป็นเรื่องเศรษฐกิจเป็นเรื่องปากท้องประเด็นที่ถูกบิดไปมาในเรื่องของการเมืองก็มีมากเช่นกันบิดไปบิดมากลายเป็นว่า รัฐบาลจะ มุ่งเน้นในการเปิด สถานที่พนันซะแล้วซึ่งมันไม่ใช่ความตั้งใจนี้เลยนะคะ เรื่องคุณทักษิณเรื่องอะไรนะคะ เนี่ยค่ะพรรคร่วมอยู่ครบแล้วค่ะสัมภาษณ์กันได้ทุกคนเลย คือจริงๆแล้วนะคะเราไม่ได้พูดเรื่องนี้เลยว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยจะขับไม่ขับไม่ใช่ตัวดิฉันเองเนี่ยในฐานะของผู้นำรัฐบาลเนี่ยดิฉันอยากให้พรรคร่วมเกิดความสบายใจ และพร้อม ที่จะเห็นด้วยด้วยความเต็มใจอันนี้คือสิ่งสำคัญนี่คือการนำแบบดิฉันนะคะแต่ว่านำอย่างอื่นสมัยไหน ใครเคยเป็นไม่ทราบนะคะแต่สมัยของดิฉันเองเนี่ยดิฉันอยากให้ พรรคร่วมมีความเต็มใจ ในการโหวตนะคะซึ่งจริงๆแล้วหลักที่ถูกต้องตามปกติเนี่ยพรรคร่วม ทุกพรรคเนี่ยเห็นด้วยตรงกันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันต้องทำอยู่แล้วแต่ว่าอยากให้ทำด้วยความรู้สึกว่า เห็นด้วยตรงกันแล้วก็พร้อมที่จะนำไปด้วยกันอย่างเต็มที่ 100% ทุกคนก็จะได้ทำงาน 100% นั่นคือสิ่งที่อยากให้เกิดขึ้นนะคะ
เห็นไหม ท่านนายกนับสวด้วยหรือเปล่า เอาไม่เกี่ยวเนี่ยนะสวไม่ใช่พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยสวคือสมาชิกวุฒิสภา ท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ ผมจับประเด็นที่ท่านนายกหันไปเปรยกับท่านพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค
จังหวะแรกที่เดินเข้ามา
หัวหน้ารวมไทยสร้างชาติ
ค่ะ
รัฐมนตรีพลังงานและรองนายกมันมีช่วงหนึ่งที่บอกว่าเหนื่อยใช่ไหม
จังหวะที่ท่านเดินเข้ามาจังหวะแรกเลยเนี่ยค่ะ
อันนี้ขอดูสักหน่อย
บอกว่าเหนื่อยแล้วเหนื่อยเหนื่อยนะคนละหมัดก็เหนื่อย เหนื่อย ไม่ไหว
ดีแล้วครับแต่ว่า ผมไม่ไปเพราะว่าข้อหาที่เขาจะยื่นไม่ work
นี่ไง หันไปเปรยกับคือรวมจริงๆรวมไทยสร้างชาติไม่ได้มีภาพที่จะค้านนะ ถูกไหม
ใช่ค่ะ
เพียงแต่ว่า ท่านนายกบอกนั่นเหนื่อยนะ อะไรนะตะกี้
คนละหมัด
คนละหมัดอะ
คนละหมัดอย่างนี้มันก็เหนื่อยนะ
เอาที่ผ่านมามีอะไรคนละหมัดบ้างอะ
เนี่ยเหนื่อยละเนี่ยคนละหมัดมันก็เหนื่อย
มีไหม น้องรู้สึกไหม ทำไมผมคิดถึงใครก็ไม่รู้ เหมือนคนละหมัดนะ
อย่างนี้ไม่ไหวอ่ะแต่ดูเหมือนท่านนายกอ่ะท่านจะไม่ได้อยากจะให้ใครได้ยินนะคะท่านจะพูดเหมือนไม่ได้เปิดปากแล้วท่านก็เอามือปิดไมค์ด้วยใช่ไหมแต่พอดีไมค์มันไวต่อเสียงมาก
คนละหมัดเหนื่อยแล้วเหนื่อย
เลยได้ยินกันหมดเลย
อย่างนี้ก็ไม่ไหวนะ ดีแล้วครับคุณพีรพันธ์ก็ให้กำลังใจแล้วคุณพีรพันธ์ก็บอกไอ้ข้อหาที่เขายื่นเนี่ยมันไม่ work
ข้อหาที่จะไปยื่นมันไม่ work พี่ยุทธว่าตีความได้ว่าอะไรคะ
สวจะไปยื่นปปช.
ใช่
สวสีน้ำเงินน่ะ เมื่อวานนี้นำโดยคุณพิสิทธิ์อภิวัฒนาพงศ์โฆษกวิปเลย โฆษกวิปสวเขาเรียกว่าโฆษกกรรมาธิการกิจการวิสามัญวุฒิสภา แถลงนำทีมเลยมากันเป็นหมู่คณะเลยเห็นไหม คัดค้านการนำกฎหมาย Entertainment Complex ที่มีกาสิโนรวมอยู่ด้วยเข้าสู่การพิจารณาของสภาวันนี้ โดยระบุว่าการนำกฎหมายเข้าสู่วาระวันนี้ 9 เมษายนเป็นการเร่งรัด ขาดการมีส่วนร่วมของประชาชน
ขัด
ขัดหลักนิติธรรม
และขัดหลักธรรมาภิบาลอย่างร้ายแรง
อีกทั้
กฎหมายนี้ไม่ได้ทำประชามติถามประชาชนเลย
งที่
กฎหมายประชามติชัดเจนว่าถ้าเรื่องไหนที่มีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างสำคัญของรัฐหรือกิจการที่กระทบต่อประโยชน์ได้เสียของประเทศชาติและประชาชนควรจะต้องจัดทำประชามติซะก่อน
จึงถือเป็นการเพิกเฉย
จึง ต่อบทบัญญัติของกฎหมายและขาดความชอบธรรมจากประชาชนเจ้าของอำนาจอธิปไตย
ข้อต่อมาอันนี้ใช่ไหมที่คุณพีรพันธ์บอกข้อหาที่เขายื่นมันไม่ work เหตุผลทางจริยธรรม
การพนันเป็นอบายมุขที่ขัดต่อหลักศีลธรรมของสังคมไทยซึ่งยึดมั่นในหลักพระพุทธศาสนาและการเปิดกาสิโนจะส่งผลกระทบต่อเยาวชนและกลุ่มเปราะบางทำให้เกิดปัญหาสังคมเช่นติดพนันหนี้สินอาชญากรรมในครอบครัวที่สำคัญกาสิโนไม่ใช่เครื่องมือการพัฒนาเศรษฐกิจที่ยั่งยืน
นี่
รายได้จากภาษีการพนันไม่แน่นอนและต้องแลกมาด้วยต้นทุนทางสังคมที่สูง
จึงขอให้หยุดการพิจารณากฎหมายนี้อันนี้แถลงในจังหวะเวลาก่อนที่เราจะรู้ว่านายกเลื่อนนะ
ใช่ค่ะควรจะหยุดเอาไว้
แถลงทำท่ากากบาทนี่จะแปลงร่างกันเหรอ
เนี่ย
ฮะ
หยุดการพิจารณา
อันนี้คืออะไร นี่คืออะไร
ไม่
ปกติเป็นท่าอะไร
no
ต้านคอร์รัปชันเนี่ย หรืออีกถ้าเป็นอย่างนี้จะเป็นนกนะ ไม่ใช่ใช่ไหม มีการตกลงว่าให้หยุด
หยุดและให้ถอนออกจากระเบียบวาระค่ะ
ถ้าวันพรุ่งนี้ซึ่งก็หมายถึงวันนี้ ถ้าสภาผู้แทนโหวตรับร่างหลักรับหลักการกฎหมายนี้
จะ
วุฒิสภา
ไปเข้าชื่อยื่นร้องเรียนต่อปปช.หรือศาลรัฐธรรมนูญความผิดจริยธรรมค่ะ
นี่ ยื่นต่อปปช.หรือศาลรัฐธรรมนูญในความผิดฐาน ฝ่าฝืนจริยธรรมทางการเมืองอย่างร้ายแรงใช่ไหม นี่ไง ท่านผู้ชม เป็นไปได้ไหมที่นายกบอกเหนื่อยเหลือเกิน คนละหมัดแบบนี้
ไม่ไหวท่านนายกบอกคนละหมาดแบบนี้ก็ไม่ไหว
ฮะ แล้วที่ผ่านมาเวลาถ้าสวยื่นเมื่อไหร่เนี่ยปปช.ทำเร็ว
เพราะ
เพราะให้เห็นตอนที่ยื่นเรื่อง DSI ไง
ค่ะ
ประเด็นเรื่องหัวสวยื่นวันนี้พรุ่งนี้บอกรับแล้ว
ค่ะ
เพราะอะไรอ่ะ น้องอย่าไปคิดเป็นอันขาดว่าสวเป็นคนเลือกกรรมการองค์กรอิสระอย่างปปช.อย่าไปคิด
ไม่ได้คิดเลยอะค่ะ
เพราะฉะนั้นยืนยันว่า สวที่คัดค้านกฎหมายนี้มีมากกว่า 90%
มีแค่ 5-6 คนเท่านั้นที่เห็นด้วยอันนี้ข้อมูลคุณพิสิทธิ์นะบอกมีแค่ 5-6 คนที่เห็นด้วย ทีนี้ก็เลยทำสัญลักษณ์ให้เห็นว่าคัดค้านกาสิโน
นี่ไง
พัฒนาเศรษฐกิจที่ยั่ง คาสิโนไม่ใช่เครื่องมือที่จะพัฒนาเศรษฐกิจที่ยั่งยืน รายได้จากภาษีการพนันก็ไม่แน่นอน และต้องแลกมาด้วยกับการต้นทุนทางสังคมที่สูงขึ้น การเปิดคาสิโนอาจส่งผลกระทบเชิงลบต่อภาพลักษณ์ของประเทศ ร่างพระราชบัญญัติ ประกอบสถานบันเทิงครบวงจรรวมถึงคาสิโนเนี่ยนะครับ แม้ว่าจะอ้างผลประโยชน์ของประเทศเป็นสำคัญ แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยกลับแฝงไปด้วยความเสี่ยงรอบด้านทั้งทางด้านกฎหมาย จริยธรรม เศรษฐกิจสังคม และความมั่นคงแห่งชาติ พวกเราสมาชิกวุฒิสภาขอเรียกร้องให้รัฐบาลและรัฐสภา เคารพต่อเสียงของประชาชน และหยุดกระบวนการผลักดันกฎหมายฉบับนี้ ก่อนที่ประเทศไทยจะสูญเสียสิ่งที่ไม่อาจประเมินค่าได้ในอนาคต
ประชามติอย่างน้อยเลย แต่ก่อนจะพูดถึงประชามติ ถ้าเกิดวันนี้เกิดนายกไม่เลื่อนนะ แล้ววันนี้ลงมติสวจะไปยื่นหนังสือถึงปปช.และศาลรัฐธรรมนูญถอดถอนเลย
ใช่ค่ะ
ฝ่าฝืนจริยธรรม
ค่ะ
นี่ไง ท่านผู้ชม และถ้าน้องเป็นนายก น้องจะคิดยังไง ฮะ
เหนื่อยเลย
เหนื่อยเลยใช่ไหม แล้วยังไงรู้สึกว่ายังไงมันคนละหมัดอย่างนั้นใช่ไหม
เหนื่อยเลยคนละหมาดแบบนี้ก็ไม่ไหวนะ
เหรอ
เหนื่อยละ
เราก็ไม่รู้นะ